เปล่าเลยดิเปล่าเลยเป่า็มาเลเป่าแรงดิเปล่าเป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 ่าให้เทียนดับนะลูกเป่าเป่าเปล่าไปม่ช่วยด้วยอ่ะม่ช่วย่ช่วยเปล่าแล้วปะเร็ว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 เ้อันนี้จองกามเปล่าปล่า เป่าใกล้เป่าใกล้เอยเก่งมากเก่งมากเอ้อาเทียนอาเทียนออกหยิบหยิบทเทียนออกเลยเออหยิบเอาบทียน